สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านกับผมนานอู๊ดเมืองลำปาง จะมากล่าวถึงหัวข้อธรรมะเรื่อง ทศพลญาณ10ทศพลญาณ คือญาณอันเป็นกำลังของพระพุทธเจ้า มีอยู่10ประการคือ 1. ฐานาฐานญาณพระปรีชาอย่างรู้ฐานะและอฐานะ คือรู้กฎธรรมชาติเกี่ยวกับขอบเขตและขีดขั้นของสิ่งทั้งหลายว่าอะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผล และกฎเกณฑ์ทางจริยธรรม 2. วิปากญาณ พระปรีชาอย่างรู้ผลของกรรมคือทรงสามารถกำหนดแยกการให้ผลอย่างสลับซับซ้อนระหว่างกรรมดีกับกรรมชั่วที่สัมพันธ์กับปัจจัยแวดล้อมต่างๆ มองเห็นรายละเอียดและความสัมพันธ์ภายในกระบวนการก่อผลของกรรมอย่างชัดเจน 3. สัพพทคามินีปฏิปทาญาณ พระปรีชาอย่างรู้ข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่สุคติ ทั้งทุคติหรือพ้นจากคติ หรือพระปรีชาอย่างรู้ข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่ประโยชน์ทั้งปวง กล่าวคือทิฏฐธรรมิกัตถสัมปรายิกัตถะหรือปรมัตถะ คือรู้ว่าเมื่อปรารถนาจะเข้าถึงคติหรือประโยชน์ใด จะต้องทำอย่างไรมีรายละเอียดวิธีปฏิบัติอย่างไร 4. นานาธาตุญาณพระปรีชาอย่างรู้สภาวะของโลกอันประกอบด้วยธาตุต่างๆเป็นอเนก คือรู้สภาวะของธรรมชาติทั้งฝ่ายอุปทินกะสังขารและฝ่ายอนุปทินกะสังขารเช่นรู้จักส่วนประกอบต่างๆของชีวิต สภาวะของส่วนประกอบเหล่านั้นพร้อมทั้งลักษณะและหน้าที่ของมันแต่ละอย่างเช่นการปฏิบัติหน้าที่ของขันธ์อายตนะและธาตุต่างๆในกระบวนการรับรู้เป็นต้น และรู้เหตุแห่งความแตกต่างกันของสิ่งเหล่านั้น 5. นานาธิมุตติกะญาณ พระปรีชาอย่างรู้อธิมุตติ คือรู้อัธยาศัยความโน้มเอียงความเชื่อถือแนวความสนใจเป็นต้น ของสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นอย่างไร มีอัธยาศัยหยาบปานกลางหรือประณีตเป็นต้น อันเป็นเหตุให้พระองค์ทรงเลือกธรรมที่จะแสดงแก่คนเหล่านั้นตามสมควรคือเหมาะสมแก่อัธยาศัยของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี 6. อินทรียปโรปริยัตญาณ พระปรีชาอย่างรู้ความยิ่งและความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย คือรู้ว่าสัตว์นั้นๆมีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญาแค่ไหน เพียงใด มีกิเลสมาก กิเลสน้อย มีอินทรีย์อ่อนหรือแก่กล้า สอนง่ายหรือสอนยาก มีความพร้อมที่จะตรัสรู้หรือไม่ 7. นานาทิสังกิเลสาธิญาณ พระปรีชาอย่างรู้ความเศร้าหมอง ความผ่องแผ้ว การออกแห่งฌาน สมาธิ วิโมกข์ สมาบัติ เป็นต้นว่าคุณธรรมเหล่านี้เศร้าหมองไปเพราะเหตุไร ทำอย่างไรจึงจะเกิดความผ่องแผ้วปรากฏขึ้น 8. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ พระปรีชาอย่างรู้อันทำให้พระองค์ทรงระลึกชาติ คือความบังเกิดของพระองค์ในปางก่อน จนไม่อาจจะประมาณได้ ทรงทราบรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ และสัตว์อื่นๆในชาตินั้นๆ ว่ามีรูปร่าง พ่อแม่ การศึกษา อาชีพเป็นต้น ว่าอย่างไร ตายจากชาตินั้นแล้วไปเกิดเป็นอะไร ก็ทรงมีพยานอย่างรู้โดยละเอียดเช่นเดียวกัน 9. จตูปปาปาญาณ พระปรีชาอย่างรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเกิดมาแตกต่างกันในด้านต่างๆ มีรูปร่างตระกูลเป็นต้น ว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะกรรมหรือการกระทำของสรรพสัตว์ไม่เหมือนกัน กรรมนั้นเองจึงเป็นผู้แบ่งแยกให้สัตว์เหล่านั้นแตกต่างกัน ทั้งในขั้นของการเกิดและการดำรงชีวิต และทรงทราบว่าเขาตายจากโลกนี้ไปแล้ว จะไปเกิดในภพนั้นเพราะการกระทำของเขา 10. อาสาวัคยญาณ พระปรีชาอย่างรู้อาสาวะเป็นต้น ที่ควรละให้หมดสิ้นไป พระองค์ได้ทรงกระทำให้หมดสิ้นไปแล้ว คือพยานที่ทำให้พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณอย่างแท้จริง กระผมขอจบการบรรยายธรรมะหัวข้อเรื่องทศพลญาณ10 ลงเพียงเท่านี้ ขอให้ญาติธรรมทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ